สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาที่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาทุกคนไปรีวิวสปอร์ตคาร์ที่หลายคนรอคอยการกลับมาอย่างยาวนาน และในที่สุดก็ถูกชุบชีวิตใหม่ ให้ทันสมัยและดุดันยิ่งกว่าเดิม นั่นคือ Mazda อาร์ เอ็กซ์ เจ็ด รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ตั้งแต่แรกเห็น อาร์ เอ็กซ์ เจ็ด รุ่นใหม่นี้ก็สร้างความตื่นตาตื่นใจด้วยดีไซน์ภายนอกที่ผสมผสานเอกลักษณ์คลาสสิกจากรุ่นในตำนานเข้ากับความล้ำสมัยแห่งยุคเส้นสายตัวถังถูกออกแบบให้โฉบเฉี่ยวไฟหน้าเลดทรงเรียวยาว ให้ความรู้สึกดุดัน พร้อมกระจังหน้าทรงกว้างต่ำที่เพิ่มอารมณ์สปอร์ตกันชนหน้ามีช่องดักอากาศที่ช่วยทั้งด้านสมรรถนะและรูปลักษณ์ ส่วนด้านข้างตัวถังไหลลื่น พร้อมซุ้มล้อที่กว้างขึ้นรองรับล้ออัลลอยขนาดใหญ่ดีไซน์ใหม่ ยังลงตัวด้านท้ายโดดเด่น ด้วยไฟท้ายเลดวงรีคู่ที่ได้รับแรงบันดาลใจจาก อาร์ เอ็กซ์ เจ็ด รุ่นดั้งเดิม พร้อมสปอยเลอร์หลังที่ช่วยเสริมทั้งความสวยงาม และประสิทธิภาพการขับขี่ภายในห้องโดยสารเอง ก็ถูกออกแบบอย่างหรูหราทันสมัยคอนโซลกลางหันเข้าหาคนขับมาตรวัดแบบดิจิทัล เต็มรูปแบบพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ รองรับการเชื่อมต่อและฟังก์ชัน อัจฉริยะเบาะสปอร์ตหุ้ม Alcantara ให้ความรู้สึกพรีเมียมและโอบกระชับอย่างมั่นใจ ในด้านสมรรถนะ อาร์ เอ็กซ์ เจ็ด สองพันยี่สิบห้า มากับสิ่งที่แฟนๆ รอคอยนั่นคือเครื่องยนต์โรตารีรุ่นใหม่ ที่ทำงานรวมกับระบบไฮบริดไฟฟ้า ให้พละกำลังมหาศาลถึงประมาณ สี่ร้อย แรงม้าถ่ายทอดกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดที่ตอบสนองรวดเร็วการเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำได้ในเวลาต่ำกว่า สี่ วินาที ซึ่งถือว่าทรงพลังและรวดเร็วอย่างน่าประทับใจระบบ ขับเคลื่อนล้อหลังยังคงมอบประสบการณ์การขับที่สนุก และเร้าใจสมกับชื่อ เอ็กซ์ เจ็ด พร้อมช่วงล่างที่ปรับจูนใหม่ ใช้เทคโนโลยีจากสนามแข่งทำให้การเข้าโค้งเฉียบคมการควบคุมรถแม่นยำ และการยึดเกาะถนน เหนือชั้นระบบเบรกคาร์บอนเซรามิก ถูกติดตั้งมาเพื่อรองรับสมรรถนะที่สูงเช่นนี้ให้ความมั่นใจทุกครั้งที่ต้องการหยุดรถ สิ่งที่ทำให้ อาร์ เอ็กซ์ เจ็ด รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า แตกต่าง และเป็นจุดขายสำคัญ คือการที่ Mazda เลือกนำจิตวิญญาณของเครื่องยนต์โรตารี่อันเป็นเอกลักษณ์กลับมาอีกครั้งแต่ผสานกับเทคโนโลยีไฮบริดเพื่อให้เข้ากับยุคสมัยใหม่ ทำให้ได้ทั้งความแรงความประหยัด และความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมในคราวเดียวกันนอกจากนี้ดีไซน์ที่อ้างอิงจากรุ่นดั้งเดิมแต่ถูกตีความใหม่ ในรูปแบบทันสมัยก็ทำให้ อาร์ เอ็กซ์ เจ็ด สองพันยี่สิบห้า มีความโดดเด่น ไม่เหมือนใครภายในรถยังเต็มไปด้วย เทคโนโลยีล้ำสมัยระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ครบครัน และงานออกแบบที่ให้ทั้งความสปอร์ตและความสะดวกสบายทำไม ห่อเป็นรถที่ตอบโจทย์ทั้งแฟนตัวยงของ อาร์ เอ็กซ์ เจ็ด และคนรุ่นใหม่ ที่มองหาสปอร์ตคาร์ที่มีทั้งสมรรถนะและเทคโนโลยี สำหรับราคา Mazda อาร์ เอ็กซ์ เจ็ด สองพันยี่สิบห้า เปิดตัวที่ประมาณ เจ็ดหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ หรือราว สอง ห้า สอง เจ็ด ล้านบาทไทย ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่แข่งขันได้มาก เมื่อเทียบกับสปอร์ตคาร์ยุโรปที่มีสมรรถนะใกล้เคียงกัน โดยเฉพาะเมื่อพิจารณาว่านี่คือการกลับมาของรถระดับตำนานที่แฟนๆทั่วโลกเฝ้ารอสำหรับรุ่นท็อปที่มาพร้อมอุปกรณ์ครบครันและการปรับแต่งพิเศษ ราคาจะขยับสูงขึ้น แต่ยังถือว่าอยู่ในช่วงที่คุ้มค่าเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้รับ โดยสรุป Mazda เอ็กซ์ เจ็ด รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า คือการกลับมาของตำนานที่ผสมผสานความคลาสสิกกับความล้ำสมัย ได้อย่างสมบูรณ์แบบดีไซน์ภายนอกโฉบเฉี่ยวสะกดทุกสายตาสมรรถนะที่ดุดัน และเร้าใจเครื่องยนต์โรตารี่อันเป็นเอกลักษณ์ที่กลับมาอีกครั้ง พร้อมเทคโนโลยีไฮบริดทำให้ทั้งแรง และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมจุดขายคือการคงไว้ซึ่ง ดี เอ็น เอ ของ อาร์ เอ็กซ์ เจ็ด ที่ทุกคนรักขณะที่ราคาก็อยู่ในระดับที่สมเหตุสมผล หากคุณกำลังมองหาสปอร์ตคาร์ที่มีทั้ง